สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็น นางพญานะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ ของวัดรัตนชัยวัดจีนนะครับพิธีจตุรพิธพรชัยสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ มีพระเกจิดังในยุคนั้นร่วมเสกมากมายนะครับอย่างเช่นหลวงพ่อกวย นะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ดูนะครับประวัติการสร้างพระชุดนี้เนื่องจากนะครับ นายเรียนนุ่มดีนะครับอดีตผู้บัญชาการเรือนจำนะครับจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นศิษย์หลวงปู่หลวงปู่ตูนะหลวงปู่ดูวัดสแก ท่านก็อยากหาเงินมาก้อนหนึ่งนะครับไปบูรณะวัดนะครับที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณก็มาปรึกษาหลวงปู่หลวงปู่ดู หลวงปู่ดูก็คิดก็เขียน list รายชื่อพระเกจิที่จะมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกเลยนะครับ แล้วท่านก็เสกด้วยนะครับพระชุดนี้หลังจากที่พุทธาภิเษกใหญ่ท่านก็เสกให้อีก นะครับเป็นเดือนอยู่ในกุฏินั่นนะครับผม นะครับ นะครับพระนี้ก็เลยทำการสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกก่อนที่พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยผงเนี่ย ก็เอาไปให้หลวงปู่ศรีนะครับ นะครับหลวงปู่ศรี นะครับ อย่างที่เราทราบดีหลวงปู่ศรีนะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคอธิษฐานจิตรอบก่อนนะจะเป็นพระผงนะฮะเอาผงไป ให้ท่านเสก แล้วก็นิมนต์ท่านมาวันเสกแต่ว่าท่านอายุเยอะ นะครับ <coughs> กายเนื้อท่านไม่ได้มานะแต่ว่า เขาว่ากลางคืนเนี่ยที่อาสนะที่เตรียมให้ท่านก็เห็น มีคนเห็นหลวงปู่ศรีมานั่งเสกอยู่ นะครับ ในพิธีพุทธาภิเษกพระเกจิที่มาก็มามีหลวงปู่โต๊ะ นะครับพระประดู่ฉิมพี อย่างที่เราก็ทราบกันดีหลวงปู่โต๊ะท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอย่างครั้งหนึ่งสมเด็จพระเทพนะครับเคยเสด็จไปถามท่านว่า เรื่องของพุทธคมอะไรต่างๆมีจริงไหมท่านก็ เขียนยันนะครับณที่มือแล้วก็ นะครับ เอามือเนี่ย นะครับพุ่งไปที่เพดานนะครับ ก็จะไปปรากฏตัวนะอยู่บนเพดานนะครับเป็นเรื่องนะครับ กล่าวขานกันมากแล้วก็ ขนาด เรื่องของทาง เจ้าแม่กวนอิมก็เสด็จมาหาท่านนะครับทุกวันพระจีนต้องต้องต้องแต่งตัวเป็นพระจีนนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ นะครับเหลือเชื่อนะครับ องค์แรกก็หลวงปู่โต๊ะองค์ที่สองก็หลวงพ่อนอนะครับพระรุ่นนี้เลยหากันเยอะเพราะว่าพระเกจิศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเยอะมามากันเยอะองค์ที่สามก็หลวงพ่อถินวัดปาลีไล องค์ที่สี่ก็หลวงพ่อใหญ่วัดสแกนะครับหลวงพ่อใหญ่ก็เป็นศิษย์นะครับ รุ่นพี่นะครับของหลวงปู่ดูนะครับ ศึกษามาจากวัดพระญาตินะครับพระญาติพระญาติการามเหมือนกันนะครับหลวงพ่อพิงค์วัดโบกโกคนู หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ หลวงพ่อเซ็ง นะวัดกัลยาณมิตรนะครับ องค์ถัดมาก็หลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้ คนเล่นหากันเยอะพระท่านใช้ดีมากนะครับ ลูกค้า เคยมาเช่าวัตถุมงคลร้านผมบอก เจอที่ไหนต้องจัดได้นะเพราะว่าเขาเนี่ยตอนแรก เคยหมดเนื้อหมดตัวนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่า บูชาพระของหลวงพ่อกวยแล้วปรากฏว่าร่ำรวยนะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ตอนหลังก็เลยใช้ชีวิตสมถะนะครับไม่เอาละที่จะแบบเสี่ยงทำงานเลยเสี่ยงมากมาย องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อไวย นะครับ วัดบางซ้าย ถัดมาก็เป็นหลวงพ่อนายนะครับหลวงพ่อนายท่านก็ดังนะครับเรื่องคงกระพันบ้านแก้งนะครับยุคนั้นท่านยังมีสังขารอยู่นะครับ องค์ถัดมาก็พระราชสุวรรณโสพล วัดพนัญเชิง องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาตินะครับหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์หลวงพ่อโป่งวัดขุนทิพย์ แล้วก็หลวงพ่อสมบูรณ์นะครับเป็นศิษย์หลวงพ่อศรีนะครับหลวงปู่ศรีนะครับวันนั้นท่านมาแทนหลวงปู่ศรีเพราะเนื่องจากมันดึกนะครับเพราะทำพิเศษดึกแล้วก็ หลวงปู่ศรีท่านก็ชราภาพมากแล้วท่านก็ให้ลูกศิษย์มาแต่อย่างที่บอก ผงรุ่นนี้จะมีการเสกโดยหลวงปู่ศรีก่อนแล้วก็ ก่อนพุทธาภิเษกก็มีคนเห็นนะครับว่าหลวงปู่ศรีมานั่งเสก นะครับเป็นเรื่องแปลก หลังจากเสร็จแล้วก็มีพระชุดนี้ไปยองจริงๆไม่ออกนะครับผม แล้วก็มีปรากฏการณ์มากมายหลวงพ่อกวยก็มาเล่าให้ฟังนะครับถึงปรากฏการณ์แปลกๆต่างๆนะครับ เนี่ยท่านก็บอกไว้นะครับว่า พระวัดกลางนะครับซึ่งหมายถึงหลวงพ่อนอมีคุณวิเศษด้านมหาอุดเป็นเลิศ นะครับ พระ วัดบ้าน ช้างนะครับหมายถึงหลวงพ่อออดมีความเข้มขลังด้านคงกระพันชาตรีเวลาปลุกเสกตัวเถาะ จะหลุด ลอยจากปากนะครับพระวัดโบสถ์ลพบุรีหมายถึงหลวงพ่อพิงค์นะครับดีทางด้านเมตแคล้วคลาดคงกระพันอย่างยอดเยี่ยมนะครับ พระรุ่นนี้เลยหน้านะครับเลี่ยมห้อยบูชานะครับ สองพันห้าร้อยสิบแปดปัจจุบันสองพันห้าร้อยหกสิบหกผ่านระยะมาแล้วระยะเวลามาแล้ว เอ่อกี่ปีวะ สี่สิบ สี่สิบแปดปีนะครับผมนะจะเห็นความแห้งเก่าของเนื้อ นะครับ พระสวยนะฮะดูง่ายนะครับผมพระแท้ดูง่าย นะครับดูง่ายเลย นะครับ ถ้าไปเลี่ยมทองก็คงดูสวยมาก นะครับพอสุดท้ายพิเศษใหญ่เสร็จหลวงพ่อหลวงหลวงปู่ดูนะครับมาเสกกุฏินะครับอีกเป็นเดือนนะฮะอยู่ในกุฏิหลวงปู่ดูเป็นเดือน แล้วก็เสกให้ นะครับฉะนั้นห้อยองค์นี้องค์เดียวเนี่ย นะครับครอบคลุมเกจิมากเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ